ปัญหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความรู้จักกับโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกพรหมพิรามนะคะ ภายใต้นวัตกรรมภูมิปัญญาไทยใส่ใจสุขภาพค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับผู้ร่วมรายการ2ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะนายแพทย์ พุทธิรักษ์รักย่องนะคะ รักษาการผอ.โรงพยาบาลพรหมพิรามค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสุรศักดิ์สิงห์ชัยค่ะ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพรหมพิราม ด้านการแพทย์แผนไทย สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงในการทำงานของเราเนี่ยนะครับโรงพยาบาลของเราเนี่ยมีการดำเนินงานนะครับที่ตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
ซึ่งเรามีแบ่งเป็นแต่ละอย่างเนาะ
อือฮึ
อันดับแรกเนี่ยยกระดับสาธารณสุขไทยอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในส่วนของ สวัสดีครับก็ ผมนายแพทย์พุทธิรักษ์รักย่องรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพรหมพิรามนะครับ
อือฮึ
ในส่วนของโรงพยาบาลพรหมพิรามก็ดำเนินการตามตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
โดยการยกระดับกระทรวงสาธารณนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ให้มีการบริการที่เป็นเลิศนะครับทั้งในด้านการเศรษฐกิจสุขภาพรวมถึงนโยบายทางด้านอุตสาหกรรมทางเศรษฐกิจสุขภาพด้วยเช่นกันครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับผม
ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลพรหมพิรามก็มีภารกิจหลักๆ ในการดูแลประชากรประมาณ 84,000 รายนะครับ โดยในการนี้โรงพยาบาลของเราก็มีจุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือในด้านบริการทางการแพทย์แผนไทยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ตอบสนองตามยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลพรหมพิราม ก็คือการพัฒนาระบบบริการทาง เป็นโรงพยาบาลที่สามารถดูแลประชาชนให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อืมอืมอืม
เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับนะคะการแพทย์แผนไทยเลยนะคะทั้งหลากหลายประเด็นคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการยกระดับสาธารณสุขไทยการยกระดับเศรษฐกิจสุขภาพการยกระดับอุตสาหกรรมการแพทย์การยกระดับแพทย์แผนไทยและอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นประเด็นนี้ต่อยอดเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ใช่ครับ
คะ
ซึ่งระบบการดูแลของการแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลพรหมพิรามที่บินที่โดดเด่นนะครับ
อือฮึ
ก็มีการรักษาแบบ one stop service นะครับแล้วก็มีการรักษาแบบบูรณาการโดยทีมสหวิชาชีพของเรานะครับ
ครับ อืม
ร่วมกันบูรณาการให้ลดรอยต่อแบบครบวงจรเลยนะครับในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วย
อือฮึ
ให้มีสุขภาพที่มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมีการเข้าถึงรับการรับบริการอย่างสะดวกรวดเร็ว และก็ยังเป็นทั่วถึงด้วยนะครับ
ค่ะ
นับว่าประชาชนทุกคนสามารถเข้ารับบริการได้เป็นอย่างดี ในส่วนของเศรษฐกิจสุขภาพนะครับที่เราจะพูดถึงต่อไปก็คือ
อือฮึ
เราก็ยังสนับสนุนเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มของกลุ่มปลูกเนี่ยครับ
อือฮึ
เราก็เป็นการสนับสนุนทางด้านท้องถิ่นโดยให้เขาปลูกตามมาตรฐานของ GAP นะครับแล้วก็มีการแปรรูปแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้
อืม
ทางโรงพยาบาลพรหมพิรามมาแปรรูปใช้ในเป็นยาปรุงเฉพาะรายในใช้กับคนไข้ของโรงพยาบาลพรหมพิรามอีกด้วยครับ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเป็นการนโยบายที่มีการพัฒนาตั้งแต่ระบบฐานรากเศรษฐกิจฐานรากให้ชุมชนมีส่วนร่วม แล้วก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจให้ยั่งยืนของชุมชนอย่างแท้จริงครับ
ค่ะและอุตสาหกรรมด้านการแพทย์ล่ะคะเราทำยังไงกันบ้าง
ในส่วนอุตสาหกรรมของด้านการแพทย์นะครับ ของเราก็มีการนำเป็นเปิดบริการในการเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ ในการแอดมิดผู้ป่วยให้รับบริการเป็นผู้ป่วยนอนของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยนะครับ มีการบูรณาการการดูแลร่วมกันเป็นทีมสหวิชาชีพทำให้ผู้ป่วยได้รับบริการนะครับ ตั้งแต่การคัดกรองโดยพยาบาลก็จะคัดกรองขึ้นมา แล้วก็มีการปรึกษาร่วมกันในทีมสหวิชาชีพแพทย์ เภสัชกร แล้วก็ทีมแพทย์แผนไทยรวมถึง แพทย์แผนจีนด้วยครับ ซึ่งเป็นแพทย์ทางเลือก ซึ่งเราใช้บูรณาการร่วมกัน ในการปรึกษานะครับ แล้วก็การดูแลนะครับ ดูแลเป็นทางเลือก แล้วก็มีการประเมินซ้ำประเมินผู้ป่วยตั้งแต่ตอนแอดมิดตอนแล้วก็จนกระทั่งผู้ป่วยก่อนจะกลับบ้าน แล้วก็ประเมินความพึงพอใจของผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยก็ให้ความสนใจและมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก และยอดรวมของการที่เข้ารับบริการของผู้ป่วยแพทย์แผนไทยก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจเชิงอุตสาหกรรมทางสุขภาพที่ครบวงจรไปในตัวนะครับ ทั้งยังได้รับการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นการฟื้นฟูสภาพให้แข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยครับ
เรียกได้ว่าเป็นการทำงานแบบครบวงจรของโรงพยาบาลเลยนะคะในการตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอย่างแท้จริงเลยค่ะ
อา ครับ
ครับ
ครับผมนอกจากนี้แล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็มีการขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนการแพทย์แผนไทยนะครับภายใต้นโยบายของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะฮะอันดับแรกในเรื่องของบทบาทการดูแลสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใน
ครับ ในฐานะที่ผมเป็นแพทย์แผนไทยคนแรกของโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยพรหมพิรามนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราได้ เปิดให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับแล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่มีความต้องการพัฒนานะครับการแพทย์แผนไทยให้ต่อยอด
อืม ครับ
ให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เราก็ได้ทำการพัฒนามาเรื่อยๆรวมทั้งถึงภาคีเครือข่ายทั้งหมด
ครับ
ที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นองค์กรสงฆ์ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารสูงสุดนะครับ
ครับ
ซึ่งในยุคนั้นนะครับคือท่านพิพัฒน์เอกประพันธ์ท่านผู้ว่าในยุคนั้นนะครับท่าน
อืม
ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยทำให้เรา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วทางโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยเราเนี่ยก็ได้เปิดให้บริการนะครับขยายให้บริการมาเป็นอาคาร3หลังด้วยกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
จะมีอาคารผู้ป่วยในอาคารผู้ป่วยนอกอาคารศูนย์เรียนรู้นะครับแล้วก็มีงานที่เปิดให้บริการอยู่4แผนกหลักๆก็มีแผนกผู้ป่วยใน
ครับ
ค่ะ
แผนกผู้ป่วยนอกแผนกศูนย์เรียนรู้เพื่อให้วิชาการทางความรู้แล้วก็งานแพทย์แผนไทยในชุมชนนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเรายังมีคลินิกพิเศษนะคลินิกที่เราให้บริการเฉพาะด้านอีกประมาณ5คลินิกที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย
ครับ
แพทย์แผนจีนคลินิกกัญชาทางการแพทย์นะครับแล้วก็คลินิก
ค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมแบบบูรณาการนะครับแล้วก็คลินิกการดูแลฟื้นฟูหญิงหลังคลอด
ครับ อืม
รวมถึง ภาคีเครือข่ายในการดูแลร่วมกันของคลินิกผสมผสานไม่ว่าจะเป็น NCD หรือ ANC ซึ่งเราให้บริการคนไข้ควบคู่กันไปอยู่นะครับ ซึ่ง อีกจุดหนึ่งที่ผมภูมิใจมากตั้งแต่รับหน้าที่เป็นหัวหน้างานแพทย์แผนไทยมาตั้งแต่คนแรกเลยคือ
ค่ะ
งาน IPD โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยพรหมพิราม ซึ่งเราถือว่าเราทำได้เป็นต้นแบบ
ครับ
ในระดับประเทศเลยนะครับ
อือฮึ
ก็คือการให้บริการแบบผู้ป่วยในคือนอนพักรักษาโรคครับ
ค่ะ
ซึ่ง ยอดบริการตอนนี้ทำให้เรามียอดจองถึง 2 เดือนล่วงหน้าเลยนะครับ
ใช่
ซึ่งถือว่า มันเป็นอะไรที่ชี้วัดได้ว่าประชาชนมีความมั่นใจในบริการของเรานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆก็คือเราสามารถสร้างเศรษฐกิจในชุมชนได้ เนื่องจากเรามีวิสาหกิจชุมชนก็อย่างที่ผอ.ท่านเรียนมาว่า
ค่ะ
เขาได้ปลูกสมุนไพรส่งเสริมให้การปลูกสมุนไพรตามมาตรฐานแล้วก็ส่งมาเพื่อให้เราปรุงเป็นยาปรุงเฉพาะราย อันนี้ก็ถือว่าเราตอบสนองนโยบายของกรมการแพทย์แผนไทยได้อย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลพรหมพิรามเราได้ยึดถือและยึดมั่นเดินตามแนวทางนี้มาตลอด
ค่ะ
ซึ่งเห็นผลเป็นอย่างยิ่งนะครับ การันตีได้ว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานแพทย์แผนไทยควบคู่กับคนไทยไปครับ
ค่ะและอีกหนึ่งบทบาทที่ต้องขอชื่นชมเลยนะคะนั่นก็คือการสนับสนุนการดูแลด้านการแพทย์แผนไทยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ตอนนี้เราเปิดช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงได้แบบ one stop service เลย
อืม
โดยลดขั้นตอนลดความยุ่งยาก ต่างๆที่จะเข้าถึงบริการนะลดให้เดินมาหาเราเป็นแบบ walk in เข้ามาแล้วจบที่เดียวเลย
ค่ะ
one stop service เลยครับเพื่ออำนวย
อืม
ค่ะ
ครับ
ความสะดวกตรงนี้ครับ
ใช่นะคะและอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกให้คุณผู้ชมรู้กันนะคะที่ว่าเป็นข่าวดีของโรงพยาบาลเลยนะคะว่าโรงพยาบาลนะคะได้มีการประกวดพื้นที่ดีเด่นระดับชาติด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเชิญท่านรักษาการเล่าประเด็นนี้ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
อาครับผม
ก็ของกรมการแพทย์แผนไทยก็มีนโยบายสนับสนุนให้มีพื้นที่ต้นแบบนะครับในการสนับสนุนแพทย์แผนไทยให้เป็นที่โดดเด่นและก็เป็นที่รู้จักกันนะครับก็เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการการแพทย์แผนไทยได้มากยิ่งขึ้นและก็เกิดความเชื่อมั่นของภาคประชาชนว่าในการใช้บริการเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกซึ่งพื้นที่ต้นแบบนั้นของโรงพยาบาลก็มีการประกวดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปี 2558 นะครับก็2568 นะครับ
68ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับผม
ก็ นับว่าของโรงพยาบาลพรหมพิรามก็ผ่านการประกวดนะครับโดยเป็นพื้นที่ต้นแบบในเชิงของโรงพยาบาลชุมชนต้นแบบนะครับที่ผ่านการคัดเลือกตอนรอบแรกก็ผ่านมา
ครับ
12 จังหวัดนะครับมี 12 จังหวัดเข้าผ่านรอบแรกเข้ามาในการรอบ Oral Presentation นะครับก็เข้าสู่รอบที่
อืม
2 ซึ่งมี 4 โรงพยาบาลชุมชนนะครับก็เพื่อจะเข้าประกวดต่อไปซึ่งเป็นรอบของวีดิทัศน์เนี่ยครับที่เราถ่ายวีดิทัศน์เพื่อจะประกวดในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้ครับซึ่งการประกวดนี้ก็จะเป็นผลดีซึ่งโรงพยาบาลต่างๆก็จะสามารถนำเอาต้นแบบที่เรา ที่แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเป็นต้นแบบแต่ทุกและทุกๆปีเนี่ยมาใช้เป็นองค์ความรู้และเป็นแนวทางในการพัฒนาของการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกให้เจริญรุ่งเรืองและเป็นที่รู้จักของแต่ละนานาประเทศต่อไปได้ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดตอนนี้นะนโยบายครับหลังจากที่มีการประกวดไปแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วมีนโยบายยังไงต่อไปไหมครับ
ครับผมในส่วนนี้นะครับตั้งแต่ผมรับราชการมาเป็นหัวหน้างานแพทย์แผนไทยคนแรกมาเลยเนี่ยจนถึงปัจจุบันผมจะเกษียณแล้วนะครับในปีนี้นะครับผมเองก็มีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่มีส่วน
อืมๆๆ
และมีโอกาสเป็นแกนนำในการผลักดันนะครับให้เกิดการพัฒนาโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ
แล้วมันจะสำเร็จไม่ได้เลยจากผมคนเดียวนะครับเราจะต้องอาศัยภาคีเครือข่ายองค์กรสงฆ์ภาคีเครือข่ายต่างๆอบตท้องที่ท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ผม
อืมๆ
plan ไว้ก่อนที่จะวางมือให้กับน้องแพทย์แผนไทยรุ่นต่อไปก็คือเราจะเป็นศูนย์ wellness center ของภาคเหนือตอนล่างนะครับซึ่งตรงนี้เราถือว่าถ้ามันเดินไปถึงจุดนั้นได้จะทำให้เกิดการเข้าถึงบริการอย่างมีคุณภาพและชัดเจนและมีความ
อืม อืม
เป็นมืออาชีพนะครับมีความเป็นมาตรฐานนะครับทำให้สุขภาพของคนไข้คนมารับบริการไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ
คนไข้เองและก็นักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้เข้ารับบริการอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่เลยเราก็
อืม
ค่ะ
หวังไปถึงจุดนั้นนะครับ
ค่ะแล้วนโยบายต่อจากนี้หลังจากที่แข่งขันเสร็จแล้วนะคะทิศทางนโยบายของโรงพยาบาลต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ
ก็นโยบายของโรงพยาบาลต่อไปก็คงจะมุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยผู้รับบริการให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเกิดความพึงพอใจกับผู้รับบริการอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ยังสนับสนุนการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกให้เป็นที่รู้จัก กับสาธารณชนต่อไปครับทั้งในและต่างประเทศครับ ซึ่งตามที่บอกไว้นะครับก็นโยบายของเราเนี่ยที่มีการ admit เป็นโมเดลต้นแบบของการแพทย์แผนไทยในการ admit ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เชิดชูหน้าชูตาของจังหวัดพิษณุโลกทางหนึ่งแล้วก็เป็นเกี่ยวกับแหล่ง เศรษฐกิจทางเชิงท่องเที่ยวทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็อยากให้ประชาชนแต่ละพื้นที่ก็ลองมาเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลพรหมพิรามโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยพรหมพิรามดูนะครับ เพราะว่านอกจากท่านจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นแล้ว ท่านก็ยังได้การฟื้นฟูทำให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
และเป็นที่รู้จัก
อา
เกี่ยวกับการแพทยศาสตร์การแพทย์แผนไทยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับ อาครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จะส่งแรงกำลังใจนะคะ ให้กับทั้งสองท่านนะคะ ในการประกวดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เชื่อได้เหลือเกินค่ะว่าเราต้องคว้าแชมป์ระดับประเทศแน่นอนนะคะ เพราะว่ากระบวนการในการทำงานของเรามีมาตรฐาน และก็เป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลากันแล้วครับเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ